I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมนาย KLPPKS นั่นเองนะฮะวันนี้อยู่กับ Minecraft พิกพิกพิกเซลมอนเซิร์ฟ Absolute Absolute นะฮะ
อ่ะจะแทงดิ
ซึ่งถามว่าทำไมไม่เล่นเซิร์ฟ
แอบชัวตูด
พิกมอนนะฮะ เพราะว่าเกียนแม่งเยอะนะฮะ ก็หลังจากที่มีคนเรียกร้องมาว่า เออ ตอนต่อไปแม่งมายังวะ แม่งมาโพสต์ใน Minecraft อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ สามห้าสามหกเนี่ย ก็เลยจัดให้เซิร์ฟนี้ไปก่อน <coughs> แต่ผมจะต่อเป็น อี พี สิบสี่ นะ
นี่ก็เครื่องซักผ้าเสียงตอนรักษา
อ่ะ ผมบอกว่าเป็นตู้ตู้
โอ้ ไม่แนะนำเราเลยอะเราสมาชิกใหม่
โอเค อ๋อเขาเป็นคนเก่าคนแก่
แต่ว่า
โอ้โห ทำไมหน้ามันหายอย่างงี้วะ คือทุกคนจะเป็น ไม่มี skin นะฮะ หน้ามันก็จะแปลกอย่างนี้
ใช่ มันเป็นเซิร์ฟไอดีเถื่อนแล้วมันก็บังคับให้เถื่อนทุกคนโดยการไม่ใส่
ใช่
skin สักคนทำไมคุณทำร้ายเรา
โหดร้ายครับ พวกเราก็เลยเลือกชาแมนเดอร์ทั้งคู่นะฮะ อ้าว ไม่เล่นด้วยเลย
แป๊บนึงดิ
ก็ซึ่งนะฮะ ผมขออธิบาย หนึ่งจุดเจ็ด เอ่อ เอ้ย เวอร์ชันนี้ก่อนนะคะว่าการปาโปเกมอนเนี่ยมันจะแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นนะฮะ ก็คือจะมีการกระเด้งก่อนนะ ดู ดึงวึบปิ้ง เหมือนกระเด้งแล้วปล่อยฟู่ออกมา ใครเคยดูบ้างฮะ ในกระเด้งปิ๊ก แบบแค่เปิดอะมันก็จะมีอะไรสีขาวๆพุ่งออกมา พูดกลายเป็นตัวคนนะครับ
อะไร ขาวๆพุ่งออกมาเดี๋ยว
<laughs> โอเค ก่อนอื่นผมขอแนะนำนะฮะ การรับอาหารฟรีตรงนี้ครับ หกสิบสี่ อัน แล้วก็เซิร์ฟนี้นะฮะ มี home zone ฟรี แต่ว่าไม่เอา ยังไม่เอา คือผมเนี่ย
เดี๋ยวคิดกัน
ได้เล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว
เราจะไปเก็บเวลกันก่อนแล้วค่อยสร้างบ้าน
ผมก็ได้ คือผมแม่งเวลไม่ได้ฮะ คือตีเวลเก้าก็ตาย ตีเวลแปดก็ตาย เจอบอสก็ไม่ตีฮะ ตีไม่ไหว คือเจอบอส
ปกติตอนนี้วันนี้เรามีพวกเว้ยทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
เออ ใช่
เข้าเมื่อกี้
คือตอนแรกผมก็ดูอัปเดต เออ ดูคลิปของคนอื่นว่าเซิร์ฟนี้มัน ตอนแรกคิดว่ากด G แล้วมันจะแบบบอกได้ว่าอะไรคะเป็นอะไรนะ อันนั้นไม่รู้ผิดเซิร์ฟไหม แต่รู้สึกจะเป็นเซิร์ฟนี้
เอ้ยทำไมกูบินได้เดี๋ยวกูคิดไปเอง
ไม่เห็นบินเลย ไม่เห็นยืนอยู่
ภาพมันเหมือนกูบินอยู่เลยหรือว่ากูไม่ได้เล่นนานเกินไป
อืม น่าจะใช่ ว้า
ไม่มี skill เลยนายเอาไม่มีเหมือนกัน
<laughs> ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยว เดี๋ยว ตะกี้ได้เห็น
เว้ยเราต้องลงไปข้างล่างเว้ย
เห็น ไปพบ monster
เจอเฮียอะไรเลย
เฮ้ยเวลเก้าเว้ยพี่
เวลห้า
พี่ตีเลยเวลเก้าผมก็ตีมันแล้ว ตัวนี้มังกี้ผมแพ้
ชิบหายแล้วกู
มันเรียกมันลดไปนิดนึงอะผมช่วย
เออ อะ
ทีเดียวหลับเหรอ ไม่เป็นไรฮะ
มันล็อกแล้วเฮ้ยรอรออยู่นี่ก่อนอ้าวเฮ้ยทับสปาไม่ได้เหรอ
ทับได้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงตัวนั้นเวลอะไร สิบ เฮ้ยมางั้นผมจะแก้แค้นให้พี่เองดูผม โย่เอาปลาไม่โดนโย่เอาปลาไม่โดน
ไม่มี skill เลย
ได้แล้วคุณคุณดูผมยังอ่ะ
อย่าง
เอา
ตอนนี้กลับ spawn มาแล้ว
ให้คุณทำไงครับ
แน่นอน
อืมตายเรียบร้อยเลย
หมายถึงมันตายใช่ไหม
ใช่ผมตาย เออคือผมได้ถามแอดมินนะฮะทางการีน่าแล้วเขาบอกว่า มันสุ่มเกิดก็คือให้ให้ผมเนี่ยเดินมาเรื่อยๆนะฮะเขาบอกให้แคสด้วย นะ <coughs> จะบอกก่อน
อะไรบินผ่านหน้า เฮ้ยแต่เซิร์ฟนี้เขาทำดีอย่างหนึ่งนะพวกอ่าโปเกมอนอะไร spawn มันดูแบบว่าดูตามหลักความจริงมากที่สุดอ่ะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีนกบินบินลอยแล้วบ้างฮะอยู่ที่บันได
ทำไมทำงี้ครับ มาโลโลเออ
โอ้ โห เต็มหน้า ทำอะไรกัน
เขาเรียกว่าการ
ทำไมถึงคิดสั้นอย่างนี้ ตัดไม้ได้ไหมเนี่ย
ตัดไม่ได้ฮะตรงนั้นต้องไปไกลกว่านั้น
ฉุด
เฮ้ยยะ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยได้นี้มาได้
เอะ อะตายอีกแล้ว
เฮ้ยได้นี้ไม่เฉยเลย
เอ้ยพี่รอผมหน่อยดิ ฮึบมาแล้วพี่
อู้เลยสี่เอ็ดเกือบไฟ
พี่ รอผมอยู่ตรงนั้นน้ำตรงนั้นนะเอาติดหัวอีกเฮ้ยย่อไม่ถึงแอะ
<laughs> กูจะรออย่างนี้นะ
<coughs> ไม่จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็เดินมาสิ
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่จูโอ้โห
เอ้ยพี่รอผมด้วยดิ
ขอเก็บผลผลิต
อ๋อไอ้ที่มันให้ทำโปเกบอลนะ
ใช่
ผมเก็บไว้แล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ได้สีทองกับสีขาว
ผมได้ครบทุกสีอะ black white แล้วก็ yellow เห็นเขาบอกว่ามันทำได้แค่สามอัน white ผมมีสอง black มีสิบ yellow มีสอง
เอารถเลสอ่ะ
มี red ด้วยเหรอ
มีดิ
เฮ้ยเวลห้าโว้ย ตีแม่งเลยโอ้โหเลือดหรือไม่ถึงครึ่งมึงเสร็จกู เสร็จกูแล้วไอ้หนู
ต้องลองไฟไก่นี้เว้ย เก้าสิบกูซ่า
มึงเสร็จกูแล้ว มาเลือดแดงแล้วเลือดแดงแล้ว เย้เวล
เฮ้ย
up แล้ว เวลเจ็ด
เฮ้ย
ขอกลับสปาก่อน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอีไต
เฮ้ยพี่ทำไมตีตีไหวไหวด้วยวะ
มันต้องอ่าการเก็บมอนการเก็บมอนของโปเกมอนเอ้ยไม่ใช่การเก็บของโปเกมอนเนี่ยมันต้องดูธาตุด้วยเว้ยว่าถ้าเราสามารถชนะชนะธาตุอะไรมั่งถ้าธาตุไหนไม่อ่าคือแบบมันไม่สู้อ่าโปเกมอนธาตุเราจริงๆเราก็จะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แทบจะไม่ได้รับ damage จากมันอะ
เฮ้ยพี่
งอเวลเก้าเลยงอ
โอ้โหทำไมพี่ขี้โกงงี้ พี่โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อะไร
พี่ขี้โกงอะครับ เฮ้ยเราเราชนะท่าไหนอะ
<laughs> อะไรอ่ะ อ่าก็มีหลายธาตุเราอ่าอันดับแรกที่เราแพ้คือธาตุน้ำแน่นอนแต่เราจะชนะธาตุลมกับ
ลมนี่คือไอ้
อ่าธาตุพืช
ดับเบิลยูไอนี่ปะ
ใช่
งั้นผมตียี่สิบได้ไหม
ธาตุลมกับธาตุพืชอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปมันมันสเต็งหรือเอ่อกระโดดตบมาทีเดียวเราก็ตายแล้ว
ผมผม
ถ้ามันเยอะเกินไป
เฮ้ยนี่ไงเจอเวลเก้าแม่งบินอยู่ได้ ขอไฟหน่อยเพื่อน
ต้องดูด้วยนะว่าบางตัวมันมี skill พุ่งชนหรือเปล่าว่ามีพุ่งชนเราอาจจะแพ้มันแต่บางตัวมัน
ไม่มีหรอกครับพุ่งชงพุ่งชนอะไรอ่ะ มันเมา เฮ้ยมึงอย่าบินไปฝั่งนั้นสิลูก
<laughs> แลดูพยายามว่ะแล้วไปเก็บม่อนด้วยนะปล่อยม่อนอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ <laughs> ลืม เฮ้ยทำไมพี่ทำงี้วะ ทำไมแซงเวลผมอะ ไม่น่าชวนพี่เลย
เข้ามาแล้วแซงเลย เขาเรียกว่าดูดี
อืม อืม <coughs> หามอนให้ผมตีเลย
หาให้เดี๋ยวหาให้อันดับแรกเราต้องขึ้นไปที่สูงสูงไปแล้วก็โดดลงมา
หามอนหรือหาเดท
หาเลย
วิ่งตาม
เนี่ย เนี่ยถ้าเป็นในพวกนกอ่าถ้าเวลเราน้อยกว่ามันอย่าไปสู้ก็คือมันจะมีพวก skill พุ่งชนอะไรเนี่ยนี่ไม่เคยเล่นแต่ดูคลิปบ่อย
มันแรดไง มันแรด
ไปอ่ะ
สกิลพุ่งเยอะ
จ้ะ
เอาเออเดี๋ยวตกใจนึกว่าจะวิ่งแหม กำลังรอชาร์จเลยเตรียมพุ่งละ
อะไร เป็นมืดเงี้ยปรับแสงแบบ
ผมปรับเต็มแล้วนะ
มอนอยู่ไหนวะ
บอก พี่แซงผมอะแมลงชนะไหม
แมลงอ่ะตีได้เลย
อ๋อเนี่ยธาตุลม เวลสิบสี่ พี่ห้ามตี
ถ้าแมลงอะชิวๆอยู่แล้วแมลงแม่งกากที่สุดในสามโลก
อือหือ ทำไมกูตีมันเบาอย่างวะ เจอธาตุไฟกู นี่ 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 โชว์เทพแล้วโว้ย จะโชว์ โชว์เทพ โชว์
อ้าวเฮ้ยมีสีเขียวด้วยวะ
เย้ เวลอัพแล้ว
เขียวด้วย
เวลสิบเอ็ด
โอ้ทำไมนายแซงไหนตีก็สิบหกดิ
ขอบ้าง ขอ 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 ขอ
ไม่ได้แดกกูหรอก
อ้าว เฮ้ย ทำไมพี่ขี้โกงยังอะ
นี่พ่นไฟได้แล้วตอนนี้
ผมก็พ่นไฟใส่ โห พี่ขี้โกงอะ
อะไรอ่ะ
ไปเลยไม่เล่นด้วยแล้วโถ
สองอ้าวเฮ้ยอย่างงอนดีนาย
เศร้า เศร้า
อันนี้เราให้ผลสีเขียว
พี่เก็บไปดีกว่า ขี้เกียจเก็บ
อ้าว อ้าวให้กูด้วย กดอะไรทิ้งของอ่ะ
ก็โยนให้ไง พี่ผมต้องเล่นแล้ว เฮ้ยนี่ เลดี้ เฮ้ยนี่เวลสิบสี่
เป็นเจน t แมน
นี่ไงมันแรง
เวลแปด
มันแรงเหรอ ได้ข่าวว่านูบ
Smoke Screen
Smoke Screen นี่แรงไหม
มันเป็น skill ที่เอาไว้บังตาทำให้มันไม่สามารถโจมตีเราได้หนึ่งหรือสอง turn ทุกอย่าง แต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันอะ เวลเก้า
น่ะชนะแล้ว สิบสอง เฮ้ย พี่เก็บหมดเลยอ่ะ ขี้โกงอ่ะ
อะไร
พี่ไม่แบ่งผมบ้างเลยอ่ะ
อีกแล้ว
มีเวลอะไรสิบเจ็ด ขอแล้วกัน
สิบสามเถอะ
ทำไมปลาไม่ถึงวะ
เนี่ยถ้าสู้กับพวกแมลงอ่ะอ่า skill เอ็มเอ็มเอ็มบอลพ่นไฟเนี่ยมัน อ่าจะมีผลกับพวกแมลงสูงมาก
โอ้ยผมเลือดเลือดเหลืองแล้วอ่ะ
เคยเห็นพวกแมลงทอดไหม
เคยเห็น ก็เวลามันเอาไปทอดไง
ใช่
เวลสิบสี่แล้ว เลือดเหลือหกว่ะพี่ อยู่ไหนเนี่ย
ไปป่า
เฮ้ย ทำไมไปเงี้ย กลับมาก่อน อยู่ไหน
นายอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว ที พี เอ ไปดีกว่า
เอได้
ได้เว้ย รอเลย อ้าว ลืมยืนนิ่งๆ
โอ้โหหนึ่งร้อยกว่าวิ ให้ควายสิจอนนี่ มายัง
โอ้โห ผม อ้าว พี่ยืนอยู่ตรงนี้นิ่งๆนะ นิ่งๆ โอ้โห อะไรวะพี่ โอ้โห โคตรขี้โกงเลยอ่ะ พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
อุ้ยตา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 ยกูตาย
อ่ะ ตีเวลยี่สิบเจ็ดสม อ้าว พี่ชนะแน่เลยวะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวโดนตีทีเดียวก็ตายแล้ว แล้วแต่ดวงอ่ะ เฮ้ย มีลุ้น ไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
ไอ้
ชนะเหรอ
เออ
อะไรวะพี่ขี้โกงเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไป
เวลเท่าไหร่
ไม่ใช้แล้ว
เท่าไหร่ขี้โกงว่ะ
อะไรเนี่ยเซลฟี่
ขี้โกงว่ะ ห้ามแล้ว ตาผมบ้างแล้ว พี่เวลเท่าไหร่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่เวลเท่าไหร่
เฮ้ยไอ skill นี้อะไรเนี่ย
เอ้ยพี่กลายร่างแล้วเหรอ
เฮ้ยยันเค โอ้โหว่องไว
พี่กลายร่างแล้วเหรอพี่
ใช่
เฮ้ยอะไรวะขี้โกงมากเลย
<laughs> โอ้โหแล้วเกือบตายอ่ะ
เวลยี่สิบเอ็ด ขอหน่อยเถอะ
โอ้โหกายล่างนี่แบบเอฟเฟกต์ตะการตาเหรอวะ
โดนโดนยังเลือดไม่ลด
อ้าวสิบเก้าแล้ว
พี่เวลสิบเก้าแล้วเหรอ
กลับสปาวแล้วพอใจ
เฮ้ยผมเวลผมเอ้ยพี่แล้วเปลี่ยนผมก็เปลี่ยน skill ได้แล้วเปลี่ยนอันไหนเดีย
อ่าได้ skill อะไรมา
ไม่รู้อ่ะมันให้เลือกอ่ะว่าจะเปลี่ยนอันไหนอ่ะ
ไอที่มันเขียนข้างหน้าว่า dragon ใช่ไหม อ่ะ ไอที่มันเขียนข้างหน้าว่า
เออใช่ดากอนเลด
อ่าก็อ่าไอ skill ที่ไม่จำเป็นเลยคือที่มีตัว G อ่ะ
โกรโกร
งั้นเอาออก
อ้าวแปลงร่างแล้ว
เข้ามาเวลสิบเก้าเลยเป็นไง
ขี้โกงไงขี้โกงขี้โกงโด
skill ของพี่พลอยโดน ขี้โกงอะไรเล่นอย่างสุจริตไม่ได้ใช้ปงใช้โปรโห
พี่ขี้โกงไงแย่งของคนอื่นน่ะโถ
อะไรโหมันเป็นเกินต้องรับในพิฆาต
เฮ้ยทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นน่ะ <coughs> เป็นเปรตแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เออ
มีมีมีควายแล้วมีนอ
มีกันรอ
ปีก็
อย่าผวน
ต่อไปใช่ไหม
เอาเฮ้ยค้างเลยวะ อะ
เวลอะไรที่ควรตีครับ ตีสิบเจ็ดแล้วกัน
อัน นี้เวลอะไรอ่ะเดี๋ยวการล็อกที
เวลสิบเจ็ด
เอหน่อย
มึง
อ้าวเฮ้ยทำไม
เรียบร้อย
ที พี เอ ไม่ได้
เวลสิบแปดแล้ว
เฮ้ยทำไม ที พี เอ ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เอ้ย
เขียนชื่อผิดแล้ว
you don't have not อ่า access command ไม่มีคำสั่ง ไม่มีวิสิตในการใช้คำสั่ง
เขียนที พี อะดิ
เออว่ะ
อะเดี๋ยว
เมื่อได้เล่นนานไงความชำนาญหาย
เฮ้ยปิกาจูเวลสามเจ็ดขอเถอะ
เฮ้ยอย่ากูเตือนมึงแล้ว เอ้ยแต่มันธาตุไฟฟ้ามันก็สูสีกันอยู่
เฮ้ยแต่เรื่องผมไม่เต็มว่ะ พี่ยืนรอ <coughs> พี่ยืนรอตรงนี้นะห้ามตี
เออกำโทษ เราไม่สู้
แหละ ไม่น่าเชื่อใจ
ไม่สู้จริงๆ
อย่างน้อยขอเป็นมีปีกก่อนเนาะใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเขียนธาตุลมวะ
เจ้าธาตุลม
ปิกาจูในธาตุลมเหรอ
ใช่ธาตุลมผมเคยเป็นเพื่อน
มันธาตุไฟฟ้า
มันผมเป็นเพื่อนกับมันมาก่อนพี่ผมรู้ดี
ใช่เหรอวะอุ้ยกูดิกูเดินไต่หัวมันได้ด้วย
อืม อุ้ยกดผิดเผลอไป
เฮ้ยมันลงเขามันลงเขาไม่อย่าลงเขาจูน้อย
อัพที พี เอ หน่อยจ้า ผมต้องโชว์โชว์เทพทูเซิร์ฟนี้นะฮะ
เอ้ยขุดของมา เฮ้ยนายอย่าทำงี้ดิแบ่งกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโปรโมชั่นเขาหน่อย คุยกับแอดมินเรียบร้อยแล้ว
โอ้ทำไมทำงี้วะแบ่งมั่ง
กล้าบวกไหมพี่ผมบวกเอง
ย่าก็ทำไมไม่ได้
ต้องใช้อะไร Dragon Rage ปะ
ก็ก็ลองท่าใหม่
โอ้ โหยันแย่
ไม่อ่ะ
เกือบน็อกแต่ผมตีทีเดียวมันครึ่งหลอดผมแดงเลย
โอ้โห
อุ้ยอะชนะว่ะ
เย็ด
เฮ้ย
ทางนั้นแม่งแรง
เฮ้ย เปลี่ยน skill แล้ว skill Scary Face คือหาอะไรเนี่ย เปลี่ยนหน้าของมันเหรอ
อะไรเนี่ย You will restart
เฮ้ย เซิร์ฟ restart เหรอ อ้าว อ้าว มึงหลอกดาว
อ้าว
อ้าว ไม่เห็นรีเลย มันบอกให้ปิดตัวเกมโอเค อ๋อ ปิดตัวเกมเปิดใหม่ ขอคัดสักครู่นะฮะ ปลาย <coughs> มาต่อกันเลยนะครับ พี่โมอยู่ไหนครับ
อยู่บันไดอีกแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่บันได
ฮัลโหล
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 เออโหล
โอเค กี่โหลนะ สองโหล ห้าสิบบาท
เยอะอยู่
เนี่ยเจอพี่โมละ
ทำไมปุ่ม option มันชนกัน
อ่ะ พี่เอาไป
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมออป option มันชน
ฮึบ
แป๊บนึงขอตั้งปุ่มก่อน
พี่โมเกะ พี่โม
อะไร
เจ็บคอแล้วว่ะ
ตัดคอทิ้ง
ตอนนี้ไม่บายนะฮะ ไม่บาย
ไม่บาย
แอะตายอีกแล้ว
เรื่อง
ผมไม่ลองตีไอ้ตัวนั้นใหม่ดีกว่า ตอนแรกไม่เกือบชนะแหละ ใช้ดากอนเรจ อืม
เลยยังไม่เคยลองใช้อะ <laughs> ยังไม่ยังไม่เคยลองใช้ดราก้อนเบดเลยวะเดี๋ยวหามอน
มันแรงมากพี่ ถ้านั้นผมจะชนะปิกาจูไง
เราจะชนะไหม
ตัวไหนปิกาจูอ่ะ
ระหว่างอะไร
หมายถึงตัวอะไรปิกาจูอ่ะ
อ่า
ชนะ
เย็ดเคจระเข้ฟาดหาง
ก็ชนะแต่ก่อนเปิดเซิร์ฟ
เอ้ยผลสีอืมผลสีเหลืองได้มาแล้วสี่อัน
พี่อยู่ไหนเนี่ย ไม่รอเลย
อยู่บนเขา
รอด้วยดิ
ไม่ใช่เรา นะเอิงเอย
ไม่น่าเลย ไม่น่าพลาดชวนพี่โมเลย
พลาดแล้ว
สายไปแล้ว
เฮ้ยแต่อย่างน้อยนายก็ได้หลายๆเทคนิคจากเรานะเว้ย
เทคนิค <coughs> พูด <coughs> เทคนิคเลย พูดได้น่าขำขัน
อืม
ไหนตัวพี่อะ เสกออกมาให้ดูหน่อย
เสกเลยเหรอ
เป็นบุญตา ขี่ได้ปะ
ไม่ได้มันขั้นสามไม่ใช่เหรอ
ขั้นต่ำมันบินแล้วมันไม่ขี่แล้ว
โอ้เจ็บ ก็ขี่แล้วบินไหมล่ะไหนลอง
ไม่ มันไม่ได้
ไม่ได้
นี่ผมเจอเกย์ตรงนั้นตัวหนึ่ง
มึงใช่ไหม
ใช่ ทุย
<laughs> เอายอมรับด้วย
เอ้าไม่ใช่ นี่มันดอกไม้นี่หว่า
ไอ้ชัด
<laughs> ดูผิด
<laughs> แล้วเป็นสีเหลืองมันก็จะเฮ้ยตัดไม้ตัดไม้เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน
เจอนก
มั้งถ้านกตอนนี้เราไปบวกได้เลยนะเรามีหลายๆ skill แล้ว
นกกากไง แม่งนกที่เดินเดินเล่นเนี่ย ตัวแรกที่เราชนะเนี่ย เวลสิบสองเนี่ย ผมว่าน่า <coughs> น่าจะจบคลิปนี้ได้แล้วเนาะ
เออแล้วแต่เอาที่สบายใจ
นี่ part ที่สิบสี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้สิ
ขอเปิดแป๊บนึง <coughs> อ๋อ part สิบสี่ โอเคนะฮะ สำหรับ part ที่สิบสี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ เจอกัน part สิบห้านะฮะ บาย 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 พี่โม
อ่ะบาย
บาย อืม